นี่ รอแป๊บนึงครับ อ้าว เริ่มทำใหม่เลยยึดแม่ ดูแลครับ19ไปก่อน แล้วก็เล่นครับ ใส่18ครับ ตัวต่อฮะ เริ่มนะครับ ใส่เลขตอนนี้นะครับ17 9 9นะครับได้ครับ ตะโกง5,000นะ โกงเงินนะใส่เลข5,000เข้าไปครับ ค้นหาครับ กดนี้ครับ ปรับเป็นลบ999ย้ำลบนะครับ คลิกซื้อแล้วนะครับได้มา99แล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ